ສະບາຍດີ LT Vision ทุนจีนทุ่มอีกกว่า 3,000 ล้านผุดตลาดน้ำกลางเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่สามเหลี่ยมทองคำได้คาดว่ากลุ่มน้ำโขงกลับมาคึกคักอีกรอบครับหลังประเทศลาวได้เปิดพรมแดนตลอดแนวล่าสุดครับพบว่ากลุ่มทุนจีนทุ่มทุนอีกกว่า 3,000 ล้านบาทเนรมิตตลาดน้ำกลางเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำริมน้ำโขงฝั่งลาวซึ่งจะกำหนดเสร็จปีนี้พร้อมเปิดสนามบินสากลบ่อแก้วหลังจากที่ชายแดนไทยแล้วก็สปป.ลาวถูกปิดในช่วงโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวริมฝั่งน้ำโขงตรงข้ามกับบ้านสกลวกหมู่ 1 ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายได้ถือโอกาสทำการก่อสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือตลาดฮีตคองประเพณีหรือตลาดน้ำบนพื้นที่ใกล้ตึกสูงสีทองหรือโรงแรมดอกงิ้วคำซึ่งสามารถมองเห็นจากฝั่งไทยได้อย่างชัดเจนโดยมีการปรับปรุงพื้นที่ใหม่ขุดดินใกล้ตึกให้เป็นคลองลำใหญ่สร้างสะพานข้ามฝั่งรวมทั้งมีการปรับภูมิทัศน์ก่อสร้างอาคารประกอบระเบียงสระน้ำและอื่นๆอย่างงดงามและข่าวได้แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำได้กล่าวครับว่าเฉพาะโครงการตลาดน้ำนี้ก่อสร้างโดยบริษัทจิงเสินจำกัดมีการใช้เงินลงทุนประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 3,000 ล้านบาทบนพื้นที่ประมาณ7เฮกตาร์หรือประมาณ42ไร่เริ่มทำการก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมามีกำหนดเสร็จในปี 2565 นี้ภายในจะมีทั้งโรงแรมตลาดน้ำคาเฟ่ร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆโดยรูปแบบจะอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมผสมผสานกับความทันสมัยซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางหรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกเข้ามาท่องเที่ยวในเขตพิเศษเศรษฐกิจนี้โครงการนี้ถือเป็นโครงการสำคัญต่อการพัฒนาตัวเมืองในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเป็นอย่างมากครับเพราะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นอกเหนือไปจากที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เคยเข้าไปสัมผัสมาแล้วโครงการตลาดน้ำจะสร้างแล้วเสร็จพร้อมกับสนามบินสากลบ่อแก้วซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำโดยสนามบินดังกล่าวก่อสร้างที่หมู่บ้านศรีเมืองงามเมืองต้นผึ้งตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2563 เป็นต้นมาใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ150 ล้านดอลลาร์สหรัฐสามารถรองรับเครื่องบินขนาดไม่เกิน200ที่นั่งเช่น Airbus A320 Boeing 737 ATR 72 แต่เนื่องจากสถานที่กว้างขวางจึงสามารถขยายเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ขึ้นได้ปัจจุบันครับการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า 75% และจะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2565 นี้แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้าสบายดี